อวตังสกสูตร ตอนที่ ห้าสิบสาม มหาแพทย์ผู้เยียวยาทั้งกายและใจ สุธนกุมารเข้าเฝ้านายแพทย์เมฆะ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านร่วมเดินทางไปกับสุธนกุมาร ในหัวข้อเรื่อง มหาแพทย์ผู้เยียวยาทั้งกายและใจ สุธนกุมารเข้าเฝ้านายแพทย์เมฆะ เพื่อเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้น และเห็นว่าสัจธรรมนั้นสามารถปรากฏอยู่ในทุกสาขาอาชีพได้อย่างไร สุธนกุมาร หลังจากที่ได้กราบลาภิกษุสุประดิษฐ์แล้ว ก็ได้ออกเดินทางมุ่งลงสู่ทิศใต้ต่อไป ด้วยจิตที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้ จนกระทั่งมาถึงเมืองวัชระปุระ ณ ที่นั้นเขาได้พบกับนายแพทย์เมฆะ กัลยาณมิตรท่านที่สี่ ผู้ซึ่งเป็นอุบาสก และเป็นนายแพทย์ผู้มีชื่อเสียง ท่านกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์แวดล้อมไปด้วยผู้คนมากมายที่มารอรับการรักษาและรอฟังธรรมจากท่าน นี่คือครั้งแรกที่สุธนกุมารได้พบกับกัลยาณมิตรที่เป็นคฤหัสถ์ เป็นผู้ครองเรือนที่มิได้ปลีกวิเวก หากแต่ทำงานอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายและความทุกข์ของผู้คน สุธนะได้ก้มลงกราบแทบเท้าของท่านนายแพทย์ แล้วกล่าวแนะนำตนเอง พร้อมทั้งเล่าถึงการเดินทางที่ผ่านมา และได้ทูลถามคำถามเดิมว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพระองค์จะพึงปฏิบัติอย่างไร จึงจะสามารถบรรลุถึงมรรคาแห่งพระโพธิสัตว์ได้ นายแพทย์เมฆะเมื่อได้สดับฟังแล้ว ก็ได้กล่าวชื่นชม แล้วจึงได้มอบบทเรียนที่สี่ให้แก่เขา ท่านได้สอนถึงการบูรณาการระหว่างความรู้ทางโลกและความรู้ทางธรรม เพื่อนำมาใช้ในการเยียวยาความทุกข์ของผู้คน ท่านได้กล่าวว่า ดูก่อนกุลบุตร เราเป็นนายแพทย์ เรารู้จักโรคทางกาย และรู้วิธีการรักษา แต่เราก็ยังรู้แจ้งอีกว่า โรคทางกายส่วนใหญ่นั้น มีรากเหง้ามาจากโรคทางใจ คือ โลภะ โทสะ และโมหะ เราจึงได้บำเพ็ญธรรมโอสถ คือการใช้พระธรรมเป็นยาในการรักษาโรคทางใจควบคู่กันไป จากนั้นท่านก็ได้แสดงให้สุธนะได้เห็นถึงการทำงานของท่าน ท่านวินิจฉัยโรคทางกาย และในขณะเดียวกัน ท่านก็ได้แสดงธรรมที่เหมาะสมกับจริต และความทุกข์ของคนไข้แต่ละคน สำหรับผู้ป่วยที่ทุกข์เพราะความพลัดพราก ท่านสอนถึงอนิจจัง สำหรับผู้ป่วยที่ทุกข์เพราะความโกรธ ท่านสอนถึงเมตตา สำหรับผู้ป่วยที่ทุกข์เพราะความกลัวตาย ท่านสอนถึงธรรมชาติอันไม่เกิดไม่ดับของจิต บทเรียนที่สุธนะได้รับจากกัลยาณมิตรท่านที่สี่ คือการทำลายเส้นแบ่งระหว่างโลก และธรรม หนึ่ง ทุกอาชีพคือหนทางสู่การปฏิบัติธรรม ท่านนายแพทย์ได้แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร หากทำด้วยโพธิจิตและปัญญา อาชีพนั้นก็จะกลายเป็นเครื่องมือในการบำเพ็ญบารมีได้ การเป็นแพทย์คือการบำเพ็ญทานบารมี การให้อภัยทานคือชีวิต และการุณาบารมีที่ชัดเจนที่สุด สอง ความเมตตาต้องประกอบด้วยปัญญา ความปรารถนาที่จะช่วยเหลือ คือเมตตาจะไม่มีประสิทธิภาพเลย หากปราศจากความรู้ความเข้าใจ คือปัญญาในการช่วยเหลือ นายแพทย์เมฆะมีความรู้ทั้งทางโลก คือการแพทย์ และทางธรรม ท่านจึงสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อย่างสมบูรณ์ทั้งในระดับกาย และในระดับจิต สาม สัจธรรมนั้นอยู่ทุกหนแห่ง สุธนะได้ตระหนักว่าเขาไม่จำเป็นต้องแสวงหาความจริงในที่ที่ห่างไกลเสมอไป โรงพยาบาล ตลาด หรือที่ทำงาน ก็สามารถเป็นห้องเรียนและสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดได้ หากเรามีสายตาที่เปิดกว้าง พอที่จะมองเห็น แต่แล้วหลังจากที่ได้แสดงธรรมจบแล้ว นายแพทย์เมฆะก็ได้กล่าวแก่สุธนะว่า ดูก่อนกุลบุตร ความรู้ของเรานั้นมีอยู่เพียงเท่านี้ เรารู้แจ้งในธรรมโอสถ แต่เรายังมิอาจอย่างรู้ได้ถึงอานุภาพแห่งการปลดปล่อย ที่ทำให้พระโพธิสัตว์สามารถโปรดสัตว์ได้ในทุกหนแห่ง เธอจงเดินทางลงสู่ทิศใต้ต่อไป ณ เมืองวนวาสี จะมีอุบาสกที่เป็นคฤหัสบดี นามว่ามุกตกะ เธอจงไปถามท่านเถิด ท่านจะชี้แนะหนทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้แก่เธอได้ แล้วแล้วสุธนกุมารก็ได้กราบลานายแพทย์เมฆะ แล้วออกเดินทางต่อไปด้วยโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น และด้วยความเข้าใจว่า มรรคาแห่งพระโพธิสัตว์นั้นสามารถถูกค้นพบได้ แม้ในวิถีชีวิตที่ธรรมดาสามัญที่สุด ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะเดินทางไปพร้อมกับสุธนกุมาร สู่เมืองวนวาสี เพื่อไปเข้าเฝ้าคฤหัสบดี มุกตกะ กัลยาณมิตรท่านที่ห้า และค้นหาว่าความมั่งคั่งทางโลกจะสามารถถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ประโยชน์สุขทางธรรมได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร